เนี่ยครับผมความสว่างของตัว Diamond Vision นะครับ ค่าแสง 5000K นะครับผมผสานตัดหมอกนะครับ ความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับผม ความสว่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ สวัสดีครับผมก็พบกับผมนะครับผม MWP Autoparts แล้วก็ร้านในเครือของเรานะครับผม Top Automotive นะครับผมก็วันนี้นะครับ เราก็อยู่กันในสถานที่ที่เราอยู่กันเป็นประจำนะครับผมก็เรามาถ่ายรีวิวตัวสินค้าเนื่องจากว่า วันนี้นะครับผมมีเคสที่ลูกค้านะครับทำการรีวิว ไม่ได้รีวิวเรียกว่า request กันเข้ามานะครับก็คือ อยากจะให้ทางร้านนะครับผมช่วย ทำรีวิวนะครับผมตัวไฟ Halogen นะครับผม Diamond Vision นะครับผมคือตัวนี้เลยนะครับ ค่าแสง 5000K ตัวนี้จะให้แสงขาวเลยนะครับ ประสานตัดหมอกนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับซึ่งรถที่เราเอามาทำรีวิววันนี้นะครับก็จะเป็น Ford Fiesta นะครับผมซึ่งหลอดไฟ ต่ำของเขาจะเป็นขั้ว H7 นะครับผมแล้วก็ตัวตัดหมอกจะเป็น H11 นะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับผมกำลังไฟนะครับ ของขั้ว H7 นะครับผม จะอยู่ที่ 12V/55W นะครับ แล้วก็ ตัว H11 นะครับก็คือ 12V/55W ก็คือใช้กำลังไฟเท่าตัวหลอดเดิมเลยนะครับผมพอๆกับหลอดเดิมที่ติดรถมาเลยนะครับเพียงแต่ตัวเนี้ยครับ Diamond 5000K ตัวนี้ก็จะให้แสงขาวนะครับผมก็คือขาวเลยนะครับ ส่วนเรื่องการรับประกันอยู่ที่6เดือนนะครับทีนี้ก็ถ้าคุณลูกค้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมกันได้เลยนะครับสำหรับความสว่างของตัว Diamond Vision นะครับผม ครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในรถของ Ford Fiesta นะครับผมซึ่ง ที่คุณลูกค้าเห็นนะตอนนี้นะครับทางเราได้ปิดไฟนะครับผมตัดหมอกกับปิดไฟหน้าไปหมดเลยนะครับก็คือตอนนี้เราไม่ได้เปิดไฟหน้าอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอเป็นไฟตัดหมอกก่อน อันนี้คือเปิดตัดหมอกแล้วนะครับที่คุณลูกค้าเห็นเมื่อสักครู่นี้คือจะเป็นตัวไฟตัดหมอกของ Diamond Vision 5000K นะครับ ขอเป็นไฟต่ำ พอเปิดไฟต่ำแล้วความสว่างก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับก็คือจะให้ตัวแสงขาวไปเลยถ้าลูกค้ามองว่า กำลังหาหลอดไฟที่มีคุณภาพนะครับ ก็แนะนำใช้ของทาง Philips หรือว่าสั่งซื้อกับทางร้านโดยตรงของเราได้เลยนะครับผมซึ่งตัว Diamond นี้ให้แสงขาวนะครับแล้วก็มีการรับประกันถึง 6 เดือนที่สำคัญ ขอย้ำก่อนตัวหลอดไฟ Diamond ของเรานะครับจะมีการแถมตัวไฟหรี่ T10 ให้ด้วยนะครับผมก็คือจะเป็น H4 H7 H11 อันนี้เรามีแถมให้นะครับ ซึ่ง จะมีแถมขั้วไหนบ้างนั้นอันนี้ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจสามารถทักแชทสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada หรือว่า TikTok นะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ทางน้องแอดมินนะครับช่วยดูให้เลยจากสินค้าจริงนะครับผมว่ามันมีแถมจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับจะออกไปถ่ายนอกตัวรถกันนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นเลยว่าเฮ้ย แสงเนี่ยมันเป็นสีขาวจริงไหมนะครับผมถ้าดูจากหน้ารถนะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ย จะเป็นแบบไหนนะครับผมถ้าอยู่หน้ารถแล้วอยู่นอกตัวรถนะครับแสงจะเป็นแบบไหนความสว่างจะประมาณไหนนะครับก็พร้อมแล้วก็ไปกันได้เลยครับผม ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่นอกตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับบอกเลยว่า เราไม่ได้เปิดไฟหน้ารถเลยนะครับก็คือมืดเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายระยะไกลให้ดูนะครับว่าเวลาฉายแสงแล้วนะครับ ความสว่างนอกตัวรถนะครับจะเป็นยังไง อันนี้ขอเป็นไฟตัดหมอกนะครับ เปิดแล้วนะครับอันนี้คือไฟตัดหมอกนะครับ แล้วขอไฟหน้าครับ ก็อันนี้คือตัดหมอกประสานไฟหน้านะครับผมโดยรวมก็ความสว่างอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าคุณลูกค้านะครับผมที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจหรือว่า ชอบในตัวแสงขาวก็คือหลอด Halogen นะครับก็สามารถสั่งซื้อสินค้ารายการนี้ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวทางร้านนะครับ จะแปะข้อมูลนะครับ การติดต่อเบอร์ร้าน ID Line เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์ เชื่อมไปยังแพลตฟอร์มนะครับผม Shopee Lazada นะครับผมให้คุณลูกค้าได้นะครับกดสั่งซื้อกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ขับรถไปแล้วก็แพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นถึงทัศนวิสัยเวลาขับขี่นะครับว่า เมื่อเราเปิดประสานไฟแล้วเนี่ย เวลาขับขี่นะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับถ้าพร้อมเราก็ไปกันได้เลยครับผม ครับผมตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันในรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เราปิดทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา เปิดไฟแล้วเดี๋ยวขับรถไปพร้อมกันขอเป็นตัดหมอกก่อน เดี๋ยวรอรถก่อน เปิดตัดหมอก ขอไฟหน้า นี่ครับผมเปิดตัดหมอกแล้วก็ไฟหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราขับรถไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไว้นะครับผมเพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นนะครับ ว่าเวลาเราขับไปแล้วนะครับ ทัศนวิสัยจะเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยครับผมความสว่างของตัว Diamond Vision นะครับ ค่าแสง 5000K นะครับผมผสานตัดหมอกนะครับ ความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับผม ความสว่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ ก็สำหรับทางคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมชอบแสงขาวนะครับแบบสไตล์หลอด Halogen นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแพลตฟอร์มของ Shopee นะครับผมหรือ จะเป็นของ Lazada นะครับผม TikTok นะครับผมสามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ